สวัสดีครับน้องๆครับ วันนี้มาพบกับพี่ก๊อฟ WE BY THE BRAIN นะครับ กับคลิปการติวสอบเข้ามหิดลวิทยานุสรณ์และกำเนิดวิทย์นะครับ และสำหรับวันนี้จะเป็นการติวเรื่องเรขาคณิต ข้อนี้เป็นข้อสอบ MWIT ปี หกสิบสี่ ปีล่าสุดปีที่แล้วนี่เองนะครับ ข้อนี้เป็นข้อที่พี่ภาคภูมิใจมาก เพราะเป็นโจทย์ที่อยู่ในชีตเรียนคอร์สสอบเข้ามหิดลของ WE BY THE BRAIN เลยนะครับ
มาเตรียมฟิตให้พร้อมก่อนสอบจริง ขอติวเข้มและตะลุยโจทย์สอบเข้าม .สี่ โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์อัปเดตข้อสอบถึงปีล่าสุด
สำหรับน้องๆคนไหนที่มาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ อย่าลืมย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆของพี่พี่เอและพี่ภูมินะครับ เพราะในปีนี้เรามากันเป็นซีรีส์เลยนะครับ และสำหรับวันนี้จะเป็นการติวเรื่องเรขาคณิตครั้งที่สองนะครับ และโจทย์ในวันนี้จะเป็นแนวไหนเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มที่โจทย์ข้อแรกกันเลยนะครับ ข้อนี้เป็นข้อสอบ MWIT ปี หกสิบสี่ ปีล่าสุดปีที่แล้วนี่เองนะครับ มาดูว่าโจทย์ว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ โจทย์บอกว่าสี่เหลี่ยมมุมฉาก เอ ดี ซี อี นะครับแนบในหนึ่งในสี่ของวงกลมดังรูปอ่ะมาดูดิ เอ ดี ซี อี ก็คือสี่เหลี่ยมมุมฉากรูปนี้ถูกไหมครับแนบอยู่ในหนึ่งในสี่ของวงกลมนะครับตามรูป โดยผลรวมของด้านกว้างและด้านยาวของรูปสี่เหลี่ยมเนี่ยมีค่าเท่ากับแปดหน่วยนะครับอ่ะประโยคนี้แปลว่าอะไรเอ่ยเรามาแปลความนิดนึงเขาบอกผลรวมของด้านกว้างกับด้านยาวของสี่เหลี่ยม เอ ดี ซี อี ตัวเนี้ยมีค่าเท่ากับแปดหน่วยอ่านี่คือด้านกว้างนี่คือด้านยาวถูกไหมครับก็แปลว่าโจทย์กำลังบอกเราว่า เอ ดี บวกกับ เอ อี เนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับแปดอ้าวต่อมาเขาบอกว่าถ้าความยาวเส้นรอบรูปของพื้นที่แรงเงาเนี่ยนะครับมีค่าเท่ากับ สี่สิบสามส่วนสี่ บวกด้วย ยี่สิบห้าพายส่วนแปดหน่วยอ่าความยาวรอบรูปส่วนที่แรงเงาก็คือตรงนี้ รอบรูปก็คือตรงนี้นะฮะความยาวรอบรูปตรงนี้มีค่าเท่านี้ สิ่งที่โจทย์ต้องการคือความยาวส่วนโค้ง บี เอฟ ครับว่ายาวเท่าไหร่นี่นี่คือคำถามของเขานะครับจะได้ความยาวของ บี เอฟ นะครับก็คือความยาวส่วนนี้นั่นเองอ่าพี่วาดในรูปเพิ่มให้ ก็คือความยาวส่วนโค้งตรงนี้โอเคครับนี่คือข้อมูลทั้งหมดของข้อสอบปี หกสิบสี่ นะครับก็คือเริ่มต้นเขาบอกมีสี่เหลี่ยมมุมฉากแนบอยู่ในหนึ่งในสี่ของวงกลมตัวนี้บอกว่าด้านกว้างกับด้านยาวของมันเนี่ยรวมกันได้แปดหน่วยนะครับบอกเส้นรอบรูปของส่วนที่แรงเงาเหลืองๆตัวนี้ว่าความยาวรอบรูปมีค่าเท่านี้ตัวเลขอาจจะดูน่าเกลียดนิดนึงนะครับสิ่งที่โจทย์อยากได้ก็คือความยาวส่วนโค้ง บี เอฟ เอาละมาเริ่มจากสิ่งที่โจทย์อยากได้ก่อนไอ้เจ้าความยาวส่วนโค้ง บี เอฟ ตัวเนี้ยหาไงดีโอ้ดูง่ายๆเลยความยาวส่วนโค้ง บี เอฟ ตัวนี้ก็คือหนึ่งในสี่ของความยาวเส้นรอบวงของวงกลมจริงไหมครับนี่ตัวนี้คือสิ่งที่โจทย์ต้องการไอ้เจ้า บี เอฟ ตัวนี้นะครับมันก็คือหนึ่งในสี่ของเส้นรอบวงกลมทีนี้ทุกคนน่าจะจำได้ว่าความยาวเส้นรอบวงกลมเนี่ยสูตรว่าสอง พาย r ถูกไหมครับสอง พาย r แต่ตรงนี้มันแค่ บี เอฟ ตัวนี้มันแค่หนึ่งในสี่ของวงกลมถูกไหมครับก็คือหนึ่งในสี่ของสอง พาย r หนึ่งในสี่ของสอง พาย r ก็คือ พาย r ส่วนสอง ถูกไหมครับอ่าพี่ย้อนให้ดูนิดนึงก็ได้ ที่มาก็คือหนึ่งในสี่ ของสอง พาย r นะครับมันก็คือ พาย r ส่วนสอง ชัดเจนนะครับตรงเนี้ยก็คือ พาย r ส่วนสองแปลว่างานเนี้ยเราจะหาความยาวส่วนของ บี เอฟ ได้แน่ๆถ้าเรารู้รัศมีของวงกลมวงนี้ เห็นไหมหา r ตัวนี้ได้ถ้าเราหารัศมีของเจ้าวงกลมได้ก็จบละนะครับทีนี้จากรูปรัศมีวงกลมอยู่ตรงไหนอ่าชัดเจนเลยว่าจุดศูนย์กลางวงกลมเนี่ยอยู่ที่จุด A แน่ๆ จากรูปชัดเจนนะนี่คือจุดศูนย์กลางนะทีนี้รัศมีตรงไหนครับรัศมีก็คือเส้นที่ลากจากจุดศูนย์กลางไปยังขอบวงกลมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยที่น้องเห็นชัดๆหนึ่งหนึ่งเลยก็คือ เอ บี ตัวเนี้ย ก็คือรัศมีแน่ๆคือ R ถูกไหมครับมีส่วนอื่นอีกไหม เอ เอฟ ก็ใช่ครับ เอ เอฟ ตัวนี้ก็เป็น R เหมือนกัน ตืดได้ละ เอ บี กับ R เอ เอฟ กับ R มีตรงไหนที่เป็นรัศมีหรือ R อีกไหม ตรงนี้คือจุดสำคัญของโจทย์ข้อนี้เลยถ้าหาตรงนี้เจอก็น่าจะทำโจทย์ข้อนี้ได้ง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับนอกจาก เอ บี กับ เอ เอฟ แล้วดูให้ดีอีกหนึ่งเส้นที่เป็นความยาวรัศมีเหมือนกันก็คือ โอ้ถ้าพี่ก๊อฟบอกว่า อี ดี เลยทุกคนจะตามทันไหม บางคนอาจจะเออไปเลยทำไม อี ดี เป็นรัศมีล่ะคะอ่าถ้างั้นพี่ลากเส้นนี้ให้ก่อน เอ ซี ก็ได้อ่าถ้าใครยังดูไม่ออกว่าทำไมพี่บอกว่า อี ดี เป็นรัศมีด้วยพี่ยินดีลาก เอ ซี ให้ก่อนครับอ่ะลากเป็นเส้นปะก็แล้วกันเนาะจะได้แยกกันนิดนึง ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด อ่า เอ ซี ตัวนี้ก็เป็นรัศมีของวงกลมด้วยเช่นกันอันนี้ชัดเจนเลยก็คือจากจุดศูนย์กลางไปยังจุด C ที่เป็นขอบของวงกลมถูกไหมครับทั้ง เอ เอฟ เอ บี แล้วก็ เอ ซี ตัวนี้รัศมีหมดทุกคนดูออกแน่ แต่ทำไมเมื่อกี้พี่ก๊อฟบอกว่า อี ดี ก็เป็นรัศมีด้วย เหตุผลตรงนี้สำคัญมากความรู้ตั้งแต่สมัยป หก เลย สี่เหลี่ยมตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากหรือคือสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็ได้ เอ ซี กับ อี ดี เป็นเส้นทะแยงมุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้าถูกไหมครับจำได้ตั้งแต่ป หก แล้วว่าเส้นทะแยงมุมสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวทำไมกันยาวเท่ากันแน่ๆถูกต้องเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย สิ่งที่ทุกคนจะรู้จากรูปนี้ก็คือ อี ดี เนี่ยนะครับ กับ เอ ซี เนี่ยต้องยาวเท่ากันแน่ๆ และยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมวงนี้ด้วย โอ้ตรงนี้มีประโยชน์มากๆนะครับ อี ดี ตัวนี้ก็คือรัศมีของวงกลมด้วยเช่นกันนะครับอ่ะพี่เขียนเติมให้ในรูปด้วยนะ อี ดี ตัวนี้คือ R ด้วย โอเคนะครับอ่ะได้นะสรุปเส้นทะแยงมุมตัวนี้เท่ากันแล้วก็คือรัศมีของวงกลมด้วยทีนี้เราจะแก้รัศมียังไงแน่นอนครับตัวเลขหนึ่งชุดใหญ่เลยที่เรายังไม่ได้หยิบมาใช้เลยก็คือความยาวเส้นรอบรูปของเจ้าพื้นที่แรงเงาตัวนี้ ที่มีค่าเท่ากับ สี่สิบสาม ส่วน สี่ บวก ยี่สิบห้า ส่วน แปด พายตัวเนี้ยนะครับจะถูกหยิบมาแก้รัศมีแล้วครับอ้าวถ้างั้นทุกคนมาตั้งสมการพร้อมพี่เลยนะครับก็อ้างเลยว่า จากข้อมูลโจทย์ที่บอกว่าความยาวรอบรูปตรงนี้พี่ไล่มาทีละส่วนเลยนะครับก็คือเริ่มที่ เอฟ อี ความยาวรอบรูปมีอะไรบ้างก็จะมี เอฟ อี บวกกับ อี ดี แล้วก็บวกด้วย ดี บี แล้วก็บวกกับส่วนสุดท้ายก็คือ บี เอฟ นะครับที่เป็นส่วนโค้ง เห็นไหมตรงนี้ เอฟ อี อี ดี ดี บี แล้วก็ บี เอฟ นะครับทั้งหมดต้องมีค่าเท่านี้พอดีเลยอ่ะพี่แทนค่าทางขวานะครับ ก็คือ สี่สิบสาม ส่วน สี่ บวกด้วย ยี่สิบห้า ส่วน แปด พายนั่นเอง อ่ะเลื่อนขึ้นไปนะครับจากนั้นค่อยๆแทนค่ากันมา ช่วยพี่แทนค่าเร็ว เอฟ อี ครับบางคนบอกอุ้ย เอฟ อี จะหาไงล่ะพี่ เอฟ อี มันนิดนึงอ่ะแต่มันก็ไม่ถึง R แน่ๆแล้วเราจะแทนค่า เอฟ อี เท่าไหร่ดีล่ะ ใช้รัศมีมาช่วยครับเพราะเราต้องการหารัศมีอยู่แล้วทุกคนดู เอฟ อี พี่ก็ไม่ทราบว่ายาวเท่าไหร่หรอกแต่ เอฟ อี จะเกิดจาก R แล้วก็ลบด้วย เอ อี ทันไหม เอฟ อี ตัวนี้ก็คือรัศมีเลยก็คือ เอ เอฟ อ่ะแล้วก็ลบด้วย เอ อี นะครับเพราะฉะนั้นเจ้า เอฟ อี ตัวนี้ พี่ก๊อฟก็แทนได้ด้วย R แล้วก็ลบด้วย เอ อี ทันนะครับต่อมา อี ดี อี ดี เส้นนี้เมื่อกี้พิสูจน์ให้ดูแล้ว อี ดี ก็คือรัศมีของวงกลมวงนี้นั่นเอง ต่อมา ดี บี ล่ะนะ ดี บี ตรงนี้ก็ใช้มุกเดียวกับ เอฟ อี ตัวนี้เลย ดี บี ตัวนี้ก็คือ R ลบด้วยความกว้างก็คือ เอ ดี นั่นเองนะครับ เพราะ ดี บี ตัวนี้ก็คือ R ลบด้วย เอ ดี จากนั้นบวกด้วย บี เอฟ ครับ บี เอฟ ก็คือส่วนโค้งที่โจทย์ถามก็คือ พาย r ส่วนสองนั่นเอง เสร็จแล้วนะครับขวามือก็เก็บไว้เหมือนเดิมก็คือ สี่สิบสาม ส่วน สี่ บวกด้วย ยี่สิบห้า ส่วน แปด พายนะครับโอเค จากนั้นค่อยๆแกะตัวเลขออกมานะครับเราจะเห็นเลยว่ามันมี r r r ก็รวมกันเป็น สาม อาร์ แล้วเนี่ยตัวนี้เห็นไหม r r r ส่วนแรกก็คือ สาม อาร์ ก่อน ต่อมาหลังจาก R หมดแล้วก็เหลือ เอ อี กับ เอ ดี นะครับไอ้เจ้า เอ ดี กับ เอ อี ตัวเนี้ย เนี่ยตัวเนี้ย พี่ก๊อฟดึงลบออกเป็นตัวร่วมนะครับ มาตัวนี้จากบวกก็เปลี่ยนเป็นลบได้นะครับก็จะเป็น R โทษ สาม อาร์ แล้วก็ลบด้วย เอ อี บวกด้วย เอ ดี ฐานะ สาม อาร์ นะแล้วก็ดึงลบเป็นตัวร่วมแล้วก็เป็น เอ อี บวก เอ ดี ละ บวกกับ พาย r ส่วนสอง ขวามือเท่าเดิมเลย นะครับเรียบร้อย อ่ะมาแทนค่ากันต่อ จากนั้นเราทราบนะครับว่าเจ้า เอ อี บวกกับ เอ ดี ตัวเนี้ยดูในรูปอีกทีนะ เอ อี บวกกับ เอ ดี ก็คือด้านยาวกับด้านกว้างรวมกันนี่ไงใช่ไหม เอ ดี บวก เอ อี ก็คือแปดหน่วยพอดีนะครับ เพราะตัวนี้ก็คือแปด เดี๋ยวเราก็ย้ายแปดตัวเนี้ยข้ามมาฝั่งฝั่งขวาได้เพราะเราจะแก้รัศมีนะครับ ทางซ้ายมือก็จะเหลือ สาม อาร์ บวกกับ พาย r ส่วนสอง นะจ๊ะ ขวามือนะครับย้ายลบแปดไปลบแปดนะครับย้ายมาก็กลายเป็นบวกแปด สี่สิบสามส่วนสี่บวกกับแปดเข้าไปนะครับ ก็จะกลายเป็นเจ็ดสิบห้าส่วนสี่ อันนี้คือย้ายแปดมาบวกตัวนี้นะ แล้วก็บวกกับยี่สิบห้าส่วนแปดพาย อ่ะใกล้จะเสร็จแล้วตัวเลขเหมือนจะน่าเกลียดนิดนึงแต่ใกล้จบแล้วครับซ้ายมือตัวแปร r ที่เราต้องการแก้พี่ก็ดึง r เป็นตัวร่วม อ่าสองตัวนี้นะพี่ก๊อฟดึง r เป็นตัวร่วมก็จะเหลือ สามบวกกับพายส่วนสอง นะครับดึง r ออกก็เหลือสามบวกพายส่วนสองขวามือนะครับถ้าอยากจะแก้ r ก็พยายามทำให้มันเป็นสามบวกพายส่วนสองสิ เอ๊ดึงยังไงดีนะถึงจะได้สามบวกกับพายส่วนสอง อ่า เราก็ดึงง่ายๆเลยยี่สิบห้ากับเจ็ดสิบห้าตัวบนก็ดึงยี่สิบห้าได้ พอยี่สิบห้า สามได้เจ็ดสิบห้าอยู่แล้วนะครับตัวล่างก็ดึงส่วนอะไรได้ อ้าวส่วนสี่พอดี จบเลยเนี่ยเจ็ดสิบห้าส่วนสี่ดึงไปยี่สิบห้าส่วนสี่ก็เหลือสามถูกไหมครับเพราะยี่สิบห้า สาม เจ็ดสิบห้า ยี่สิบห้าดึงหมดแปดดึงไปสี่ก็จะเหลือส่วนสอง จบเลยนะครับ r คูณสามบวกพายส่วนสองเท่ากับยี่สิบห้าส่วนสี่คูณกับสามบวกพายส่วนสอง เนี่ยมันถูกคูณด้วยสามบวกพายส่วนสองทั้งคู่ถ้างั้นก็แสดงว่า r ที่ได้ก็คือยี่สิบห้าส่วนสี่นั่นเองนะครับ เนี่ยได้แล้วว่า r ก็คือยี่สิบห้าส่วนสี่ สิ่งที่โจทย์อยากได้เราวิเคราะห์มาตั้งแต่ต้นแล้วว่า บี เอฟ ของเราก็คือ พาย r ส่วนสองนะเราแก้ r ได้ละยี่สิบห้าส่วนสี่ก็วิ่งขึ้นไปแทนก็จบแล้วครับ เพราะฉะนั้นความยาว บี เอฟ ที่เราต้องการมาแล้วเพราะฉะนั้น บี เอฟ นะครับ ก็คือ พาย r ส่วนสองนะครับก็คือ พายส่วนสองคูณ r แหละเหมือนกันนะครับ ก็เป็น พายส่วนสองคูณกับยี่สิบห้าส่วนสี่นะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะกลายเป็นยี่สิบห้าส่วนแปดพายนั่นเอง นะครับ บี เอฟ ก็ยาวยี่สิบห้าส่วนแปดพายหน่วย จบเป็นคำตอบของข้อนี้ เป็นนะครับนี่คือข้อสอบ MWIT ปี หกสี่ ที่ผ่านมาล่าสุดเลยเห็นไหมครับถามว่ายากไหมถ้าเกิดน้องรู้หลักการรู้เทคนิคพี่ว่าโจทย์แบบนี้น่าจะเก็บได้แน่นอนในห้องนะครับสำหรับข้อนี้สิ่งที่โดดเด่นก็คือน้องจะต้องทราบเลยว่า ไอ้เจ้าสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่แนบอยู่ในหนึ่งในสี่วงกลมแบบนี้นะครับเส้นทแยงมุมยาวเท่ากัน และจะยาวเท่ากับรัศมีของวงกลมด้วยพันทิกตัวนี้ห้ามลืมเด็ดขาดนะครับในวันสอบจริงนะครับ เรามาดูข้อที่สองกันต่อเลยนะครับข้อนี้เป็นข้อที่พี่ภาคภูมิใจมากเพราะเป็นโจทย์ที่อยู่ในชีตเรียนคอร์สสอบเข้ามหิดลของ We by the Brain เลยนะครับข้อนี้พี่ๆที่สอบปีแล้วนะครับทำข้อนี้ในห้องเรียนแล้วไปเจอข้อหนึ่งเมื่อกี้ในห้องสอบสบายเลยครับเดี๋ยวมาดูว่าทำไมพี่ถึงกล้าบอกว่าสบายเพราะแนวมันคล้ายคลึงกันมากเลยนะครับเรามาดูกันเลยเขาบอกว่ากำหนดให้สี่เหลี่ยม เอ บี ซี ดี เนี่ยนะครับ กับสี่เหลี่ยม ซี อี เอฟ จี เนี่ยนะครับ ซี อี เอฟ จี คือรูปนี้ทั้งสองรูปเป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งคู่ อ่า A B C D นะแล้วก็ C E F G ข้างในตัวนี้เป็นสี่เหลี่ยมมุมฉากทั้งคู่เลยนะครับต่อมา C เป็นจุดศูนย์กลางของส่วนของวงกลม B C D C ตัวนี้เป็นจุดศูนย์กลางนะครับ ของส่วนของวงกลมนะครับก็คือไม่เต็มวงกลมอะส่วนของวงกลม B C D อ่ะ B C D ก็คือตรงนี้ อ่าเพราะฉะนั้นเจ้า B C D ตัวนี้คือหนึ่งในสี่ของวงกลมนั่นเอง นะครับคราวนี้บอกรัศมีมาเลยว่ารัศมียาวสิบเซนติเมตร และสี่เหลี่ยม C E F G ตัวนี้นะครับ มีความยาวรอบรูปยี่สิบหกเซนอ่ะ C E F G C E F G ตัวนี้ บอกความยาวรอบรูปถ้าบอกความยาวรอบรูปก็คือมีด้านกว้างกับยาวอย่างละสองครั้งใช่ไหมครับถึงจะเป็นความยาวรอบรูปได้ก็คือกว้างสองทียาวสองทีใช่ไหมครับรวมกันเป็นยี่สิบหกเซนติเมตร ถ้าเช่นนั้นก็แสดงว่าด้านกว้างบวกด้านยาวเฉยๆก็ต้องเป็นสิบสามก็คือครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปนั่นเองถูกไหมครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือบอกเราว่า กว้างกับยาวก็คือ ซี อี กับ ซี จี เนี่ยนะ รวมกันเนี่ยนะครับเป็นสิบสาม เห็นไหมฮะจากนั้นสิ่งที่โจทย์ต้องการก็คือความยาวรอบรูปของ บี ดี จี อี ครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์อยากได้ ความยาวรอบรูปของ บี ดี จี อี ตัวนี้นะครับ อ่าพี่เติมในรูปให้ บี ดี อยู่นี่ G แล้วก็ E ตัวนี้ มาละเนี่ยต้องการความยาวรอบรูปตัวนี้ว่ามีค่าเท่าไหร่เห็นไหมครับข้อนี้เขาบอกเลยว่ารัศมียาวสิบนะครับอ่าไม่ต้องหาแล้วแล้วก็กว้างบวกยาวตัวนี้ก็คือสิบสามเพราะความยาวรอบรูปสี่เหลี่ยมตัวนี้คือยี่สิบหก อยากได้ความยาวรอบรูปสีชมพูตัวนี้ โอเค เหมือนเดิมนะครับสิ่งที่น้องจะต้องทราบก็คือ ข้อนี้รัศมี ซี บี กับ ซี ดี เนี่ยเป็นสิบหมดเลย อีกหนึ่งเส้นที่ยาวสิบด้วยก็คือ จี อี เห็นไหมครับ เนี่ยหลักการตัวนี้สำคัญมากเพราะเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยม มุมฉากหรือสี่เหลี่ยมผืนผ้าจะต้องเท่ากันนะครับอ่าเพราะพี่ลากให้ดูอีกเส้นหนึ่งนะครับเผื่อใครที่อาจจะยังไม่คล่อง เส้นนั้นก็คือเส้น ซี เอฟ เห็นไหมครับเราก็อ้างคล้ายๆข้อเมื่อกี้เลยก็คือไอ้เจ้า จี อี เนี่ยนะครับ ยาวเท่ากับ ซี เอฟ เพราะมันคือเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมมุมฉากต้องยาวเท่ากันแน่ๆแต่ในขณะเดียวกัน ซี เอฟ มันก็คือรัศมีของส่วนของวงกลมตัวนี้ด้วย นะครับก็คือสิบหน่วย เพราะมันก็คือรัศมีด้วย คือ R นะครับแต่ในที่นี้ R คือสิบ ทำให้ความยาวของ จี อี ตัวนี้เราทราบเลยก็คือสิบด้วยนะครับอ้าวถ้าเช่นนั้นเราก็จะสามารถหาความยาวรอบรูป ของ บี ดี จี อี ได้แล้วครับ พี่แยกเป็นส่วนๆให้เลยนะความยาวรอบรูปของ บี ดี จี อี ก็คือเริ่มจากส่วนของ บี ดี ก่อนเลยนะครับ บวกด้วย ดี จี บวกกับ จี อี แล้วก็บวกกับ อี บี ครับ อ่าสี่ส่วนนะมี บี ดี ดี จี จี อี แล้วก็ อี บี พอดีละครบละนี่คือความยาวรอบรูปนะครับไล่ไปทีละส่วนครับ บี ดี บี ดี ตัวนี้ก็คือหนึ่งในสี่ของความยาวรอบรูปของวงกลมนะครับ มันก็คือ พาย r ส่วนสอง หรือหนึ่งในสี่ของสอง พาย r นะครับเหมือนข้อหนึ่งเมื่อกี้เลยนะครับจากนั้น ดี จี ล่ะ บอก ดี จี หาไงแล้วพี่มันนิดเดียวเองไม่ถึงสิบแน่ๆเราก็ใช้สิบตัวนี้มาช่วย ดี จี ก็คือสิบลบด้วย จี ซี นะครับ ต่อมา จี อี ล่ะ จี อี ตัวนี้ยาวเท่ากับรัศมีนี่ไงหามาแล้วก็คือสิบนะครับ จี อี คือสิบ ส่วนสุดท้ายครับ อี บี อี บี ตรงนี้ อี บี ก็ใช้หลักการเดิมเลยนะครับก็คือรัศมีมาช่วยเหมือนกัน อี บี ก็คือสิบลบด้วยความกว้างสี่เหลี่ยมข้างล่างก็คือ ซี อี นะครับ สิบลบ ซี อี เห็นไหมเอาละที่เหลือสบายละแทนค่ากันครับ รัศมีคือสิบครับ ก็บอกเลย R คือสิบแทนค่าเลยตัวนี้สิบบวกสิบบวกสิบก่อนก็คือสามสิบ จากนั้นเจ้า จี ซี กับ ซี อี แต่ละส่วนเป็นเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าเราดึงลบออกเดี๋ยวมันจะรวมกันได้ เห็นไหมพอดึงลบออกจะกลายเป็น จี ซี บวกกับ ซี อี จี ซี บวกกับ ซี อี ก็คือด้านยาวกับด้านกว้างรวมกัน ซึ่งเราหามาแล้วก็คือสิบสามก็คือครึ่งหนึ่งของความยาวรอบรูปนั่นเอง เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยความยาวรอบรูปของ บี ดี จี อี เรากำลังจะได้คะแนนแล้วนะครับ เอาสองไปตัดก็จะเหลือห้าพาย สามสิบ ลบไปสิบสามก็จะเหลือสิบเจ็ดนะครับ คำตอบก็จะกลายเป็นห้าพายบวกสิบเจ็ดหน่วยในข้อนี้ก็จะเป็นเซนติเมตร นะครับ ก็จบละนะครับ เห็นไหมฮะ ทริคหลักๆก็จะคล้ายๆข้อแรกก็คือหนูต้องรู้ว่าเส้นทแยงมุมของสี่เหลี่ยมผืนผ้ามันยาวเท่ากัน และมันก็คือรัศมีของส่วนของวงกลมตัวนี้ด้วย เห็นไหมฮะ และไอ้ส่วนที่เราไม่ทราบก็จะใช้รัศมีลบด้วยด้านกว้างกับด้านยาวเข้ามาช่วยนะครับ ก็เป็นโจทย์แนวที่สวยงามอีกแนวหนึ่งเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือโจทย์สองข้อที่พี่ก๊อฟนำมาฝากน้องๆในวันนี้นะครับ ซึ่งพี่มั่นใจว่าจะมีประโยชน์กับน้องๆที่กำลังเตรียมตัวสอบอย่างแน่นอนนะครับ และสำหรับน้องๆที่อยากจะรับชมคลิปดีๆแบบนี้อีกก็สามารถติดตามได้ในทุกช่องทางของ We by the Brain เลยนะครับ และสำหรับวันนี้พี่ก๊อฟก็ลาน้องๆไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สมัครคอร์สเรียนล่วงหน้าพิชิตเกรด สี่ ม หนึ่ง ถึงม สาม และคอร์สติวเข้มและตะลุยโจทย์สอบเข้าม สี่ โรงเรียนชั้นนำ พร้อมรับโปรโมชั่นสุดพิเศษได้ที่ we by the brain dot com.